ซึ่งสำหรับเด็กเนี่ยค่ะมันไม่ได้มองแค่ว่าเป็นโรคไม่เป็นโรคอะค่ะบางครั้งมันก็จะมีสภาวะที่เกิดขึ้นได้แล้วสร้างความทุกข์ใจกับเด็กและครอบครัวค่ะ ค่ะก็ในบทบาทของจิตแพทย์เด็กนะคะหมอมองว่ามันไม่ได้เป็นแค่การมองว่าเป็นโรคไม่เป็นโรคกินยาไม่กินยาค่ะแต่ว่ามันรวมถึงสุขภาวะของเด็กด้วยค่ะสุขภาวะถ้าตามนิยามขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะจะมองถึงทางด้านกายอารมณ์สังคมจิตวิญญาณแล้วก็สติปัญญาค่ะ มันคือการที่เด็กคนนึงเนี่ยเขามีความสุขมีความรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมีความสามารถในการดูแลใจตัวเองได้ค่ะมีความคิดวิพากษ์วิจารณ์ได้มีความสามารถในการแก้ปัญหารับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบส่วนรวมสร้างความสัมพันธ์กับตัวกับเพื่อนกับคนรอบข้างได้มั่นคงค่ะแล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมได้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทักษะชีวิตที่มันจะเกิดกับเด็กไปตลอดชีวิตเลยอะค่ะซึ่งสำหรับเด็กเนี่ยค่ะมันไม่ได้มองแค่ว่าเป็นโรคไม่เป็นโรคอะค่ะบางครั้งมันก็จะมีสภาวะที่เกิดขึ้นได้แล้วสร้างความทุกข์ใจกับเด็กและครอบครัวค่ะเช่นภาวะเศร้าโศกเสียใจหลังจากสัตว์เลี้ยงตายภาวะไม่พูดความจริงภาวะไม่ยอมไปโรงเรียนนะคะซึ่งหมอเชื่อว่าตัวเด็กแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาทุกคนก็พยายามจะหาทางออกนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่จะประเมินเรื่องปัญหาสาเหตุที่แท้จริงหรือว่าแนวทางที่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยทางจิตแพทย์เด็กในการช่วยประเมินแล้วก็หาทางไปด้วยกันนะคะนอกจากนี้แล้วอะค่ะการที่พบปัญหาแต่เนิ่นๆแล้วก็มาหาหมอเร็วเนี่ยก็จะช่วยได้ดีกว่าการที่ปัญหาเป็นมาเรื้อรังซับซ้อนด้วยค่ะ